สวัสดีค่ะพี่น้อง มามื้อนี้มุ้ยก็สิมาพาเฮ็ดส้มผักเพื่อถนอมผักนั่นเองเนาะค่ะ เพราะว่าผักหยังที่เฮากินบ่เบิดเนาะค่ะ มื้อนี้มุ้ยก็ได้ผักกาดขาวนะคะ หรือว่า Chinese gourd เนาะ เขาเอิ้นกัน แล้วก็เอาต้นหอมใส่ประมาณกำหนึ่งเนาะค่ะ แต่ว่าหั่นจั่งซี้เอานะคะ หั่นเป็นกระท่อนกระแท่น ผักกาดขาวที่เห็นเป็นสีนี้ มุ้ยได้แช่น้ำเกลือไว้แล้วนะคะ แช่น้ำเกลือไว้ประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงแล้วแต่นะคะ แล้วแต่สะดวกเนาะค่ะ ถ้าสะดวกไว้เบิดคืนก็ได้ค่ะนะคะ ถ้าเฮาบ่ทันได้มีเวลา แต่ว่าอย่าลืม ก่อนที่เฮาสิไปปรุงรสชาตินะคะ ก็ต้องซาวน้ำทิ้งนะคะ คือต้องล้างให้สะอาด ผักที่เฮาตัดแล้วนะคะ บ่จำเป็นต้องล้างก่อนเด้อค่ะ ให้ไปหมักเกลือไว้เลยนะคะ เพื่อหยัง เพื่อให้เขาเซ็ตโตลง คือยุบลงนั่นเองเนาะค่ะ นี่เฮาก็ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ของมุ้ยได้เต็มที่แล้ว มุ้ยก็สิเริ่มมาปรุงเครื่องนะคะ เครื่องเฮาก็สิมีเกลือเนาะค่ะ เกลือนี่ก็สิกะเอาประมาณตามที่เฮาต้องการนะคะ ผู้ใดมักรสชาติเค็มแหน่จักหน่อยก็เอาลงหลายนะคะ แต่ผู้ใดบ่มักเค็มก็เอาลงแค่หน่อยเดียวพอแล้วค่ะนะคะ มา แต่ว่าเค็มหลายเขาก็สิส้มยากเติบอยู่เด้อค่ะ แล้วก็ผงนัวเนาะค่ะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายนะคะ นี่คือสูตรของมุ้ยเป็นจั่งซี้เนาะค่ะ บาดนี้มือนี่ล้างสะอาดแล้วเด้อหมู่เจ้าเด้อ อย่าว่าหยังกันเด้อ อันนี้เด้อ เฮาเฮ็ดกินเองนะคะ บ่ต้องวอรี่จุดนั้นเนาะค่ะ แล้วก็คั้นไปเลยนะคะ จะต้องออกตัวแฮงแหน่จักหน่อยนะคะหมู่เจ้า ขยำจนแบบว่าเขานิ่มได้ที่แหน่จักหน่อยเนี่ยค่ะ แต่ตอนนี้ก็คือเฮาต้องขยำไปสักพักนึงเนาะค่ะ จนเขายุบลง แล้วถ้าผู้ใดอยากได้กินเร็วนะคะ ก็คือน้ำซาวข้าวนะคะ มุ้ยก็ได้แช่ข้าวเหนียวไว้แล้วเนาะค่ะ แต่ว่าหากบ่ทันได้ซาวเนาะค่ะ ยิ่งเป็นผักที่ค่อนข้างที่จะเฉาแล้วนะคะ หรือเหี่ยวแล้วนั่น เฮาก็เอามาเฮ็ดผักดองได้เลยเนาะค่ะ ถามว่าเป็นหยังคือบ่เฮ็ดกะหล่ำ ข้อยบ่ได้ซื้อกะหล่ำมาไว้นะคะ ส่วนหลายก็สิซื้อผักกาดขาวมาไว้ เพราะว่าทำเฮ็ด ส่วนหลายก็สิเป็นต้มเป็นแกงจั่งซี้เนาะค่ะ เป็นผัดเนาะ ก็เลยใส่กะหล่ำขาว โอ้ย <laughs> ใส่ผักกาดขาวหลายกว่านะคะ โทษ <laughs> ฟ้าวเว้าหลาย ไปทางอื่นเลย โอ้ยเนาะ นะ เป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ สับหน้าส่งลงหลังแหน่จักหน่อยเนาะ รสชาติตามที่เฮามักเลยนะคะ ให้เน้นเอาของเจ้าของเลยเนาะ อันนี้คือสองอย่างนี้เฮาขาดบ่ได้นะคะ ผงชูรสกับเกลือ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสิมาเพิ่มก็คือน้ำตาลเนาะค่ะ ต้องชิมเบิ่ง มุ้ยว่าขาดเกลือหน่อยนึงนะคะ จะเอาลงหลายเติบอยู่หรอก เพราะว่าเฮาสิได้เติมน้ำซาวข้าวพร้อมเลยนะคะ น้ำซาวข้าวถ้าผู้ใดบ่เอาแบบสด ก็คือไปต้มเลยนะคะ ก็ต้มให้เขาจนเดือดพู้นล่ะค่ะ ต้มเดือดแล้วก็คือพักให้เขาเย็นนะคะ ค่อยเอามารินลงเนาะค่ะ แต่กับมุ้ยกินแบบบ้านๆโลดนะคะ เห็นบ่ค่ะ เขาก็เริ่มยุบโตลง เมื่อกี้มันสิสวดกะละมังนะคะ ตอนนี้มันก็ยุบโตลงแล้ว เห็นบ่คะหมู่เจ้า นี่คือวิธีเฮ็ดของข่อยนะคะ ตอนนี้ล่ะค่ะ คือน้ำตาลเฮาสิลงในจักหน่อย แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ คือถั่วงอก มุ้ยก็สิเอาลงใส่นำนะคะ สูตรนี้สิผสมถั่วงอกไปนำเนาะค่ะ แต่บ่ใส่กระเทียมเด้อหมู่เจ้า ข้อยสิบ่ใส่กระเทียมนะคะ รสชาติได้ที่เลย เทลงไปเลยนะคะ ถั่วงอกเฮา บ่ต้องไปขยำเขาหลายเด้อค่ะ ถั่วงอก ก็คือแค่ซาวๆ ซาวๆ ลงแล้วก็แล้วเนาะค่ะ นี่คือเหลือส่ำนี้นะคะ ถั่วงอก บ่อยากให้เขาเสียเนาะค่ะ คือเฮาก็ต้องดัดแปลงให้เป็นเนาะ หลังจากนี้ก็คือเอาน้ำซาวข้าวลงนะคะ บางคนเขาเจ้าก็ว่าให้ผ่านไปสักคืนหนึ่งก่อน แต่บ่จำเป็นเนาะค่ะ กับหมวยว่ามันบ่จำเป็น ก็คือเอาน้ำซาวข้าวเฮาลง เทลงเลยนะคะ หอมเลยค่ะ อันนี้บ่แม่นหมวยเฮ็ดขายนะคะ แต่ว่าหมวยพยายามเฮ็ดสูตรของเจ้าของ คือเฮ็ดกินเองเนาะค่ะ เฮ็ดแบบตามที่เฮามักเนาะค่ะ สูตรไผสูตรมันเนาะ อันตัวนี้นะ ถ้าผู้ใดมักแบบว่า แบบคือจั่งเขาเจ้าเฮ็ดอยู่ในอันนี้เนาะ ตลาดจั่งซี้ เขาเจ้าก็สิผสมน้ำส้มสายชูแหน่นะคะ แล้วก็คือจั่งว่าล่ะ ปรุงเครื่องเรียบร้อยเลยนะคะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เฮาก็หาแนวปิดนะคะ มื้ออื่นมื้อฮือก็กินได้แล้วค่ะ อันที่จริงพรุ่งนี้ก็กินได้แล้วนะคะ ถ้าผู้ใดบ่มักเปรี้ยวนะคะ แต่ว่าหมวยอยากให้เขาเปรี้ยวแหน่จักหน่อยเนาะ ก็ประมาณถ่าอีก 2 มื้อเนาะค่ะ พอดีกินนะคะหมู่เจ้า โอเค นี่ละค่ะ วิธีการถนอมอาหารหมวยอีกชนิดหนึ่งเนาะค่ะ คือเฮ็ดผักดองจากผักกาดขาวนั่นเองเนาะค่ะผู้เจ้า ถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมเด้อค่ะนะคะ กดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์นะคะ เพื่อติดตามคลิปต่อๆไปเนาะค่ะ ว่าสาวสว่างสิพาเฮ็ดหยังเนาะค่ะหมู่เจ้า ก็อย่าลืมเด้อจ้ะนะคะ ฝากติดตามเป็นอีกช่องทางหนึ่งเนาะค่ะ ไว้นะคะ แจ้งเตือนด้วยการสั่นกระดิ่งไว้เนาะค่ะ ไว้พ้อกันคลิปต่อไปเด้อหมู่เจ้า มื้อนี้สาวสว่างขอโตก่อนเด้อจ้า บ๊ายบายค่ะ ทุกๆคน สวัสดีจ้า นี่คือเฮ็ดแล้วแล้วก็สิหาฝาหม้อมาปิดเอาเลยนะคะ บ่เก็บใส่บรรจุภาชนะตัวอื่นนะคะ เพราะว่าพอเวลาเขาเป็นแล้ว หมวยก็สิเอาเข้าตู้เย็นเลยเนาะค่ะ ปิดฝาเรียบร้อยนะคะ ฝากะซีล บ่มีฮูเข้านะ นี่คือจะไปเก็บไว้ในตู้นะคะหมู่เจ้า พอสิอยากให้เขาเปรี้ยวเร็วเนาะ เฮาต้องเอาไว้อุณหภูมิตามปกตินะคะ ของอุณหภูมิของห้องนั่นเองเนาะค่ะ